มาทำกระทงแบบง่ายกันค่ะ เริ่มต้นที่กลีบ 3 เซนติเมตร 5 เซนติเมตร และ 6 เซนติเมตรค่ะ ความยาวแล้วแต่ถนัดค่ะ จากนั้นก็นำมาม้วนให้เป็นทรงกรวยค่ะ เมื่อได้ปลายแหลมอย่างที่เราต้องการแล้วก็ทำการแม็กค่ะ จากนั้นนำใบกว้างขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่ง และพับเฉียงลงมา 45 องศา และทบกลับมาที่ 90 องศาค่ะ อีกข้างเช่นเดียวกันนะคะ 45 และก็ 90 เรียบร้อยเรานำชิ้นงานแรกของเรานะคะ มาประกบไว้ด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ พับเข้ามาและยกมุมขึ้นเล็กน้อยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อีกข้างก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ พับเข้ามาแล้วก็มีการยกมุมขึ้นนิดนึงนะคะ หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็นำแม็กมาแม็กไว้นะคะ เมื่อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลายมันค่อนข้างจะยาวนิดนึง เราก็ทำการตัดออกสักนิดนึงค่ะ กลีบที่ได้จะประมาณนี้ จากนั้นก็นำชั้นที่2นะคะ กว้าง 6 เซนติเมตร พับครึ่ง แล้วก็เฉียง 45 องศา และ 90 องศาค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ 45 และ 90 เรียบร้อยแล้วก็นำมาห่มค่ะ โดยเอากลีบที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยซ้อนไว้ด้านบนนะคะ และทำการยกมุมเหมือนเดิมเลยค่ะ พับเข้ามาและก็ยกมุมข้างๆนิดหนึ่งนะคะ ตามภาพ อีกข้างก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราจับได้เรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้ทำการแม็กค่ะ และก็ตัดปลาย และนี่ก็คือกลีบที่ทำในวันนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำมาติดที่ฐานกระทง วันนี้เราจะติดแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ โดยวิธีการติดของเรานะคะ จะไม่เว้นช่องไฟค่ะ เราจะติดให้ชิดกันไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงที่ได้ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้เลยค่ะกลีบตรงกลางเนี่ยถ้าใครไม่มีใบตองสีเหลืองก็ใช้เป็นสีเขียวได้นะคะ เรียบร้อยทำการตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ